สำหรับสื่อตัวต่อมานะครับ ตัวที่ เก้า ตัวนี้มีชื่อว่า Minecraft Education Edition นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะแสดงหน้าจอของ Minecraft ขึ้นมานะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นการติดตั้งครั้งแรกนะครับ Minecraft เขาจะถามให้เรานะครับบังคับล็อกอินนะครับผม ซึ่งการล็อกอินของ Minecraft นะครับ จะต้องใช้ Account ของ Microsoft นะครับผม ที่เป็น account .ac dot th นะครับ หรือเป็น Account ที่เป็นของสถาบันการศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาลัยนะครับ หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะเจอกับหน้าจอของ Minecraft นะครับ ที่พร้อมเล่นได้เลยนะครับผม ก็จะมีปุ่ม Play ปุ่มโหมด Hour of Code นะครับ มีทั้งการตั้งค่าแล้วก็การเปลี่ยน Account เนาะ ทางด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นจะเป็นส่วนของการแสดงร่างอวตารของเรานะครับ เราสามารถทำการสร้างร่างอวตารของเราได้นะครับ จากสิ่งที่เขามีให้นะฮะ สมมุติเอ่อผมอยากเป็น อยากเป็นใครดีนะอืมผมอยากเป็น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 อ่าแล้วผมอยากเป็นนักบินอวกาศครับ ผมเลือกอวตารร่างนี้ไปนะฮะ กด confirm เนี่ยเห็นไหมฮะตัวละครของเรานะครับ ก็จะกลายเป็นรูปนี้นะครับผม การเล่น Minecraft นะครับ เริ่มแรกอย่างง่ายๆเนาะให้เรากดปุ่ม play ครับพอกดปุ่ม play เนี่ย เราจะเจออยู่ สอง แบบเนาะปุ่มใหญ่ ๆ เลย อันแรกเนี่ยคือ view my world นะครับผม จะเป็นการดู world ที่เราทำการสร้างเอาไว้เนาะแต่ในที่นี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย เราจะไม่มีในส่วนนี้นะครับผม กดย้อนกลับไปนะครับ ส่วน view library เนี่ยเป็นการเรียนรู้จากความรู้ของ Minecraft นะครับ ที่คนเขาสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปดูเรียนรู้ได้นะครับผม ก็จะมีทั้ง lesson นะครับผมบทเรียนต่างๆเนาะมีเรื่องของ challenge นะครับ เรื่องของวิธีการการเล่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการดู world นะครับผมดู world ศึกษา world เรื่อง biome เนาะถ้าเป็นของ lesson นะครับเขาก็จะมีวิชาให้เราเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์นะครับ computer science นะครับ เรื่องของภาษาประวัติศาสตร์นะครับผมเรื่องของศิลปะและการออกแบบเนาะแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับผมถ้าเป็นเรื่องของ com sci นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปตัวอย่างเช่น กดของ computer science เข้าไปนะครับ เราจะเจอโหมดของ Hour of Code Block Based Coding นะครับ มีของ Python ด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของ Language Analytics นะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ว้าว Artificial Intelligence นะครับ ก็ลองเล่นก็ลองเข้าไปเล่นได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไป House of Code นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกเล่นมากมายเนาะว่าการเรียนรู้ของการเขียนโค้ดเนี่ยเราจะเริ่มเล่นจากไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมเข้าไปที่ Hour of Code สองพันสิบเก้า นะครับ วงเล็บ เอ ไอ นะครับ เข้าไป กด Create World นะครับ จากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมของ Minecraft นะครับ จะทำการ import ข้อมูลของตัวบทเรียนนี้เข้ามานะครับผม รอสักครู่หนึ่ง เมื่อเราทำการโหลดตัวของ Hour of Code มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีแมปหน้าตาประมาณนี้เนาะ ให้เราลองเล่นนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะฮะ เขาก็จะอธิบายนะครับผม วิธีการเล่นนะครับผม กดปุ่ม W เพื่อทำการเดินหน้า กดปุ่ม S เพื่อทำการถอยหลัง A ทำการเลี้ยวซ้าย D เลี้ยวขวานะครับผมก็จะเป็นปุ่มทั่วไปของการเล่นเกม Minecraft ปกติเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นก็จะชินนะครับผม มีการกระโดดนะครับ กดปุ่ม Space Bar การเคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลัง กด Space Bar กด E เพื่อดูกระเป๋าตัวเองนะครับ ตอนนี้กระเป๋าตัวเองยังไม่มีอะไรเนาะ กดปุ่ม C เพื่อทำการสร้างโค้ดนะครับ นี่ อันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษของตัว Minecraft เนาะ อันนี้ผมเขาบอกว่า no code required นะครับ ยังไม่มี mission ในการเขียนโค้ดตอนนี้นะครับผม สังเกตได้ว่าโค้ดของเขานะครับ ก็จะกลายเป็น code block เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปุ่ม shift shift เพื่อการย่อนะครับ ผมย่อเดินย่อๆ ส่วนใหญ่นะครับ หลักการก็จะเป็นก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเกมที่เราเล่นเหมือนปกติเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองเดินไปหาตัวละครกันดีกว่า เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ เขาบอกว่า right click me นะครับ ให้คลิกขวาที่เขานะ คลิกขวาไป จึ๊บ เขาบอกว่า welcome to Research Center here you will learn how we use เอ ไอ and coding to prevent fraud Your first task is you use coding to open this gate นะครับผม เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องเปิดประตูนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่ม C ไว้เนาะสำหรับคนที่อยากฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะฮะ ปุ่มส่วนนี้นะครับจะเป็นปุ่มของการอ่านข้อความนะครับ เราสามารถให้ตัวของโปรแกรม Minecraft นะครับ อ่านข้อความตรงนี้ได้นะครับผม ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นฟีเจอร์ของ Microsoft นะครับ ที่เขาเอามาเสริมให้นะครับสำหรับคนที่อยากฝึกภาษานะครับ แล้วอีกทั้งนะครับเราสามารถแปลภาษาได้นะครับ สมมุติว่าเราไม่ค่อย get กับภาษาอังกฤษใช่ไหมครับผม เราให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปหนังสือตรงนี้นะครับ กดปุ่มรูปนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราเลือก translate นะครับผม เลือกภาษาที่ต้องการ ผมเลือกเป็นภาษาไทยเนาะ เลือกภาษาไทยนะครับผม จากนั้นก็กดปุ่มนี้นะฮะ เพื่อทำการแปลทั้งเอกสารนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วเราลองดู เขาก็จะแปลมาว่ายินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิจัย ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเรียน เอ ไอ การใช้ เอ ไอ นะครับ และการเข้ารหัสเพื่อป้องกันการไฟไหม้ นะครับผมงานแรกของคุณคือการเขียนรหัสเพื่อเปิดประตูนี้นะครับผมกดปุ่ม C เพื่อเริ่มเขียนโค้ดหรือเขียนข้อความเนาะ โอเค เรากลับไปที่หน้าแรกใหม่นะครับ กดปุ่มย้อนกลับเข้าไป นะครับ กดปุ่มปิดตรงนี้ เขาบอกว่าให้เรากดปุ่ม C เนาะ กดปุ่ม C อ่า mission มาแล้วนะครับ เขาบอกว่า mission นี้คือ Open the gate เปิดประตู gate นี้ขึ้นมานะครับผม วิธีการนะครับ กด start เลย เปิด gate มาให้เราลาก code block เข้าไป เมื่อเริ่มเกม Open Gate กด play ปุ๊บ กิ้งเรียบร้อย Quest complete นะครับผม เราเดินต่อไปได้ จากนั้นเราคุยกับคนนี้ต่อโดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาปุ๊บ เขาบอกว่า คนนี้นะครับเป็น engineering engineer นะครับ เป็นนักวิศวะ เขาบอกว่า this is a agent นะครับผม อันนี้จะมีตัวละครชื่อว่า agent ขึ้นมานะครับผม You can program the agent like you did with the gate นะครับ เขาบอกว่าสามารถเขียนโปรแกรมเพื่อให้ agent ตัวนี้ครับสามารถ เปิด gate ได้นะครับผม Code the agent to move three steps forward to stop on the marker นะครับผม เขาบอกว่าให้โค้ดเจ้า agent ตัวนี้ เดินข้างหน้า สาม ช่องนะครับผม แล้วให้ไปอยู่ที่ marker นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองสำรวจ map เนาะ ตอนนี้เนี่ย agent นะครับอยู่ในกล่องนะครับ เราต้องบังคับโค้ดเขานะครับ ให้เขาเดินหน้ามาที่ปุ่ม marker สีส้มตรงนี้นะครับสามช่อง โอเค เริ่มได้ กดปุ่ม C เนี่ยครับเขาก็จะมี mission บอกนะ Meet your agent นะครับ พบกับ agent นะครับผม กด start นะครับ เอาล่ะ เราทำการลาก code block นะครับ agent move ไป move หนึ่งเนี่ยคือการให้ agent ขยับไปหนึ่งช่องใช่ไหมครับ ตามโจทย์เขาบอกว่าต้องการ move ทั้งหมดสาม step นะครับผม เราทำการเปลี่ยนเลขจากเลขหนึ่งกลายเป็นเลขสามนะครับ พิมพ์ได้เลย จากนั้นกดปุ่ม play นี่สังเกตดีๆนะครับว่า agent นะครับเดินออกจากกล่องสามช่องเรียบร้อย เสร็จสิ้น quest นะครับ จากนั้น gate ตรงนี้ก็จะเปิดออก แล้วก็เดินต่อได้เลย อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆของการเล่น Minecraft Education นะครับผม ซึ่ง ตัว Minecraft Education นะครับมีอยู่มากมายเยอะมากๆนะครับ ก็ให้เราลองไปศึกษาเล่นดูได้นะครับ รับรองเลยว่า Minecraft เนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการเล่น Minecraft นะครับ ใครสนใจ ก็ลองหาโหลดมาเล่นได้นะครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดคอร์สฉบับเต็มได้ที่ใต้ description